มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่ หกโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะ ก็ผ่านหน้าสถานีก็ประมาณ หกโมงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะฮะ จากนู่นมานี่เกือบสามนาทีนะครับนะ จากสถานีมาตรงนี้นะฮะ <laughs> น่าจะได้ QSY นะฮะ โอ้วันนี้ยาวอยู่นะ ตองห้า ก็มาถึงบัวใหญ่ตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะแต่ก็จอดรอออกตอนเช้านะฮะ QSY ห้าสองสองศูนย์นะฮะทำขบวนตองห้าวันนี้นะฮะ ช่วงนี้ QSY ห้าสองสองศูนย์นี่เป็นขาประจำตองห้าอยู่นะฮะ วันนี้ห้าหนึ่งแปดก็กลับไปแล้วนะฮะ ถึงโคราชตั้งแต่ตีห้านะจอด อยู่โคราชนะฮะ